Straight up to my face, trying to play it safe. Vibe switch like night and day. I can see it like right away. I came up, you changed up, I caught that whole play. Since things never been the same.
สวัสดีคนไทยหัวใจลิลิทุกคนครับ วันนี้ผมมีข่าวที่ไม่สู้ดีของลิซ่ามารายงาน เกี่ยวกับกรณีที่ลิซ่าถูกโกงเงินกว่าพันล้านวอน หรือราวๆ 25 ล้านบาทไทย ซึ่งเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมดนตรีของเกาหลีใต้ รวมถึงความเชื่อมั่นและระบบการจัดการอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะไปฟังคำแถลงจาก YG และวิธีจัดการปัญหานี้ของลิซ่าเรื่องนี้สะกิดต่อมเผือกของผมเป็นอย่างมาก ผมอยากรู้ว่าใครคือเมเนเจอร์คนนั้น ด้วยความที่ว่างมากก็เลยไปนั่งค้นหามาให้ เพื่อให้ทุกคนที่เพิ่งตามลิซ่าอย่างผมเองได้ทราบที่มาที่ไปกันครับ และก่อนอื่นขอแจ้งให้ทราบดังนี้นะครับ ว่า blackpink มีเมเนเจอร์หรือว่าผู้จัดการเนี่ยทั้งหมด 4 คน แต่ที่ข่าวบอกว่าเชื่อใจที่สุดและดูแลตั้งแต่เดบิวต์จะเหลืออยู่แค่คนเดียว นั่นก็คืออดีตเมเนเจอร์จองโบคยอง ซึ่งมีความสนิทกับลิซ่าที่สุด เราจะเห็นว่า 2 คนนี้ไม่เหมือนเมเนเจอร์แต่เหมือนพี่น้องกันมากกว่า จะด้วยความรักหรือด้วยหน้าที่อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน เหตุที่ชาวเน็ตสงสัยนั่นก็คือจองโบคยอง เพราะว่าเมื่อปลายปี 2019 ราวๆต้นเดือนธันวาคม เขาได้หายไปจากสารระบบเมเนเจอร์ของ blackpink แถมยังลบอินสตาแกรมส่วนตัวทิ้งอีกด้วย อีกสาเหตุหนึ่งนั่นก็เชื่อว่าเป็นเมเนเจอร์คนนี้นั่นก็คือลิซ่าบันทึกโน้ตที่เป็นเนื้อเพลงของเพลง Fake Love ลงใน photobook ที่ชื่อว่า Photobook 0327 Limited Edition ที่วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2020 ที่ผ่านมา ซึ่งเนื้อเพลงนี้ได้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากหลังจากที่แฟนคลับได้อ่าน photobook นั้นกันแล้ว เนื้อหาเพลง Fake Love ที่ลิซ่าเขียนเอาไว้ใน photobook นั่นก็คือท่อนนี้ครับ
Straight up to my face, trying to play it safe. Vibe switch like night and day. I can see it like right away. I came up, you changed up, I caught that whole play. Since things never been the same.
โดยผมแปลเป็นไทยได้ใจความประมาณนี้ ซึ่งหน้าฉันเลย พยายามที่จะไม่ทำอะไรเสี่ยงๆ อารมณ์เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว ฉันดูออกทันทีเลยล่ะ พอฉันเดินเข้ามา คุณก็เปลี่ยนไป ฉันดูออกหรอกนะ เพราะไม่มีอะไรเป็นเหมือนเดิม สำหรับใครที่สงสัยว่าลิซ่าจะเอายังไงต่อ ผมจะสรุปให้ฟังหลังจากฟังคำแถลงการจาก YG ที่ผมจะพูดถึงหลังจากนี้นะครับ หลังจากที่ YG Entertainment ได้รับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ก็ไม่ได้รอช้าครับ YG ได้ออกมาบอกดังนี้ครับ เราได้รับการยืนยันเรื่องนี้หลังจากที่ตรวจสอบเป็นการภายในว่าลิซ่าได้ถูกอดีตผู้จัดการฉ้อโกง โดยลิซ่ามีความตั้งใจที่จะเจรจาและจัดการเรื่องนี้อย่างประนีประนอม เนื่องจากเขาเป็นอดีตผู้จัดการของเธอที่เธอไว้วางใจ ซึ่งอดีตผู้จัดการคนนี้ได้ตกลงที่จะใช้เงินบางส่วนคืนทันที และในส่วนที่เหลือนั้นจะใช้คืนด้วยการผ่อนจ่าย โดยในตอนนี้เขาได้ออกจากการเป็นพนักงานของบริษัทแล้ว พร้อมกันนี้ YG Entertainment ก็ได้ออกมาขอโทษถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นดังนี้ครับ เราต้องขอโทษที่เกิดปัญหาเช่นนี้ขึ้น และทำให้แฟนๆลิซ่ารู้สึกกังวล เรารู้สึกอับอายจากการกระทำของอดีตผู้จัดการที่เคยเป็นพนักงานของเรา ที่พยายามใช้ความไว้ใจที่ศิลปินมอบให้เอารัดเอาเปรียบโดยไม่เหมาะสม ซึ่งเราสำนึกถึงความรับผิดชอบในเรื่องของการจัดการ และดูแลความประพฤติของพนักงาน และจะดำเนินมาตรการที่เข้มงวด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคต และสุดท้ายนี้ครับผมสรุปให้ฟังตามความเข้าใจของผมดังนี้นะครับ 1. ลิซ่ากับเมเนเจอร์คนนี้สนิทกัน 2. เมเนเจอร์คนนี้หลอกลิซ่าด้วยการโน้มน้าวให้ลิซ่าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในเกาหลีเพื่อแปลงเงินให้เป็นสินทรัพย์ และให้ผู้จัดการคนนี้เป็นคนจัดการทุกอย่างให้ทั้งหมด 3. ผู้จัดการเป็นคนเสนออสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ให้ลิซ่าเป็นคนอนุมัติเงินในการดำเนินการต่างๆ 4. เงินในการลงทุนและค่าดำเนินการทั้งหมดไม่ได้จ่าย 1,000 ล้านวอนในทีเดียว น่าจะมีการแบ่งจ่ายอยู่หลายหน เนื่องจากค่าดำเนินการต่างๆ ที่ต่างกันออกไป 5 ครับ ด้วยความที่ลิซ่าไว้ใจเมเนเจอร์ขอเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้น เพื่อดำเนินการจัดการอสังหาริมทรัพย์เพื่อถือครอง โดยลืมไปว่าเงินมันไม่เข้าไข่ออกไข่ 6. ลิซ่าจับได้ว่าเมเนเจอร์โกหกและไม่ได้ดำเนินการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ตามที่ตกลงกันไว้ หรือมีก็อาจจะน้อย 7. เมเนเจอร์ยอมรับถึงความผิดจริง จึงเล่าที่มาที่ไปของเงินว่าเงินนั้นไปเล่นการพนันเสียหมด 8. ลิซ่าขอให้ใช้เงินที่ได้จ่ายไปทั้งหมดของตนนั้นคืนกลับมา ซึ่งจะไม่ดำเนินการหรือว่าแจ้งความใดๆทั้งสิ้น จะด้วยความหวาดกลัว จะหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่ลิซ่าเลือกที่จะไม่แจ้งความ และขอเสริมนิดนึงครับ เรื่องนี้น่าจะเกิดตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่เมเนเจอร์ลบ IG ทิ้ง หรือว่าก่อนหน้านั้น ผมขอเดาว่าช่วงนั้นน่าจะมีปัญหาแล้ว จากความเข้าใจของผมเองลิซ่าน่าจะให้เมเนเจอร์คนนี้เขียนคำร้องออกจากการดูแลตน ในฐานะเมเนเจอร์เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการความรู้สึกและความปลอดภัยของตนในระดับหนึ่ง ผมมั่นใจว่าเรื่องนี้ต้องมีคนรู้มากกว่าหนึ่งคน และคนที่รู้เห็นก็เป็นคนเอาข่าวนี้มาบอกให้นักข่าวฟังอีกที จะเพราะสงสารลิซ่าหรือต้องการที่จะเปิดโปงระบบค่ายก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็แดงขึ้น และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ายังไงกันบ้างสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ใต้คลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ